สวัสดีครับเกษตรอินทรีย์วิถีอีสาน บ่าวก้องมันไฟมื้อนี้จะพา สืบฮีตคองประเพณีบุญเดือนสิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมบ้านบ่าวก้องมันไฟ นี่ครับพามาเบิ่งแห่ต้นปราสาทเผิ่งครับไป เบิ่งกันเลยครับ พี่น้องครับนี่คือ ประเพณีในการแห่ต้นปราสาทเผิ่งนะพี่น้องเด้อ พี่น้องทางภาคอื่นก็ แลกเปลี่ยนประเพณีนำกันครับ บ้านบ่าวก้องก็จะ แบ่งต้นบักเผิ่งกันเฮ็ด กลุ่มละสองต้น เพื่อให้ได้ครบจำนวนพระนะครับมีพระอยู่ สิบเอ็ดรูปนะครับเนาะ
น้องอายกับน้อง
อ่าคักคัก
อายอยู่หน้าน้องอยู่อ่ะน้องอยู่หน้าอายอยู่หลัง
แน่นอนแน่นอน ภายใต้สถานการณ์โควิดพี่น้อง แต่ว่าก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไว้คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย บุญเดือนสิบเอ็ด บุญออกพรรษาครับ บรรยากาศภายในวัดครับพี่น้อง ดูรอบครับ พี่น้องนี่คือ
ยายมันเงียบเหงาเกินไป
ต้น
เอาอีหลีแล้ว
ปราสาทเผิ่งในความเชื่อของพี่น้องชาวอีสานเด้อครับเด้อ จะเอาไปถวายพระคุณเจ้านี่ครับ ต้นปราสาทผึ้ง แต่ละกลุ่มเพิ่นก็จะแบ่งให้กลุ่มละสองต้น เอาไปถวายพระคุณเจ้าตามความเชื่อนี่สิบสองข้อสิบสี่เนาะ ถวายต้นบักเผิ่งก่อน จุดกระเทียบจุดกระเทียบครับ
มุมใดเดี๋ยวนี้บ้านมา
เสียงกระโปงดังตุ้มตาม เอามือหยิบใส่ก็ได้ นะครับ ตอนนี้ขอบรรยายเป็น โดยภาพนะครับ หลังจากที่ใส่บาตรข้าวสารแล้วก็จะ นำต้นปราสาทผึ้งไปแห่รอบพระอุโบสถสามรอบ นะครับ ตามความเชื่อนะครับนะ นี่คือมรดกที่ได้รับสืบทอดมา
เศร้ามันได้ดอก
หลังจากนั้นก็จะเอาไปถวายพระคุณเจ้า อยู่เทิงศาลานะครับ เพื่อ เป็นการทำบุญปราสาทผึ้ง ใน จารีตประเพณีของพี่น้องชาวอีสานบ้านบ่าวก้องพนมไพรนี่แหละ
อิมัสมิงวิหาเร ภิกขุสังฆัสสะ
เสร็จพิธีการถวายต้นหมากเผิ่งครับพี่น้อง รอต้นหมากเผิ่งมากครับ สำหรับประเพณีบุญประเพณี เหตุสิบ เอ็ดนะครับเหตุเดือนสิบเอ็ดของพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮา เสร็จสิ้นครับเดี๋ยวก็เอารถต้นหมากเผิ่งเขาไป ทิมนอกวัดนะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ